เขาต้องขอบคุณหมู่อีกซะด้วยซ้ำ ที่มาเติมเต็มในส่วนที่สาวน้อยในวันที่สาวน้อยต้องการกำลังใจ แล้วเสี่ยนนท์อาจจะเป็นผู้หนึ่งที่เป็นจิ๊กซอว์ที่สาวน้อยตามหาจนเจอ ก็เหมือนอุ๋งอิ๋ง นะครับที่ ก็เป็นอีกจิ๊กซอว์หนึ่งที่พ่อโจนำหา ทุกสิ่งทุกอย่างกับบริบทนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว นะครับฟ้าเพิ่นส่งมา
ครับ อ่าสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องเชื่อบ่ผมนั่งเว้าอยู่นี่ตีสาม นะครับ ตีสามเลยแหละ ตีสามของวันที่สิบเก้า นะครับ ตีสามของวันที่สิบเก้า ผมก็ได้ไล่เบิ่งคลิปนะครับ ในหลายๆคลิปหลายๆช่องคือกัน นะครับ จากทางช่องของทีมงานล่ะครับ เนาะช่องหลักก็คือช่องสาวน้อยนะครับผมก็เบิ่งช่องสาวน้อย ก่อนนะครับแล้วก็ไปไล่เบิ่งช่องหลักบัด ช่องเสี่ยนนท์แน่ช่อง อ่า พ่อเอกแน่ เนาะพี่น้อง อ่า <coughs> มี คลิปหนึ่งนะครับที่ ผม ไปฟังนะครับไปเบิ่ง แล้วก็ผมมักผมรู้สึกว่า ฟังแล้วมันมันมันมีกำลังใจนะครับ มันคือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นณปัจจุบัน นะครับ มันเกิดจากอิหยัง นะครับ กระดังที่ผมสิได้จั่วหัวไว้นี่แหละครับว่า ทำไมเสี่ยนนท์ถึงพูดแบบนี้กับบอสโจ นะครับ อ่า นะครับ พี่น้องไปหาเบิ่งเด้อ บางบางคนเพิ่นอาจจะเลื่อน อาจจะบ่เห็นนะครับเพราะว่าคลิปหลาย ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหลายช่องคือกันล่ะช่องพี่มาเดียวช่องผู้ใดในช่องเสี่ยนนท์แล้วก็เว้าประโยคนี้เพียงแต่คนละ เฟรมนะครับคนละมุมกล้องกันนะครับ <coughs> ตามที่ผมได้ ยกตัวอย่างคลิป นะครับต้องขอบคุณช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมมียกบางช่วงบางตอนให้เบิ่งคือเก่านะครับ เราก็บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คือจิ๊กซอว์ นะครับ เสี่ยนนท์นะครับ ก็อาจเป็นจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์หนึ่ง ที่ ในจุดจุดหนึ่งที่สาวน้อยต้องการบางสิ่งบางอย่าง ต้องการกำลังใจนะครับ เสี่ยนนท์คือจิ๊กซอว์ตัวนั้นนะครับ มาเติมเต็มนะครับ แล้วก็คือกันกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์หนึ่งนะครับ ให้บอสโจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาอยู่บนจุดจุดนี้ได้นะครับพ่อเอกนะแม่น้อยพ่อโจ เสี่ยนนท์นะครับ อายุส่ำกัน เกิดปีเดียวกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นจิ๊กซอว์นะครับเฮ็ดให้มาเกิดสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นนะครับ จนเสี่ยนนท์เนาะเล่าได้เอิ้นบอสเราบอกว่ากล้าเว้าได้เต็มปากเต็มคำเลยเราว่าจั่งซี้นะ <laughs> ขออนุญาตเสี่ยนนท์เด้อครับเออกล้าเว้าได้เต็มปากเต็มคำเลยบอสโจนี่แหละคือผู้วิเศษนะว่าจั่งซี้นะครับ เพราะว่าเราก็อยากให้บอสโจไปนั่งให้เป็นสิริมงคลเนาะนะครับ แล้วก็ออกรถตู้ใหม่กะก่อนอื่นกะขอแสดงความยินดีนะครับ กับครอบครัวนะครับ ก็นำโดยเสี่ยนนท์นะครับ กับแม่บีนี่แหละนะครับ เราได้ออกรถตู้สีขาวนะครับป้ายทะเบียนท้ายเลยเลยแล้วว่าเพราะว่ายังครับตองเก้านะครับเก้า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 สามเลยแล้วแม่นบ่เก้าสามโตไหมเก้าสามแล้วเนาะนะครับนว่าอยากให้บอสโจมานั่งเป็นสิริมงคลนะครับแล้วบอสโจเราก็เลยว่าคันเจิมนี่ก็สิใส่กับพระเนาะว่าซั่นอ่าเราก็บ่ได้วิเศษวิโสอีหยังมากมายนะครับ เสี่ยนนท์เราก็ว่าผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่างนะครับ แต่สำหรับเสี่ยนนท์นะครับบอสโจคือผู้วิเศษสำหรับเรานะครับบ่แปลกนะครับ ไม่แปลกนะครับที่เสี่ยนนท์เราสิเว้าจั่งซั้นนะครับ ในหลายๆสิ่งหลายอย่างในสายหมอลำในสายยูทูบเบอร์นะครับบอสโจเราก็เป็นจั่งซั้นอีหลีนะครับสำหรับหลายๆคนหลายๆท่านนะครับสำหรับผมคือกันนะครับ ผมคือผมคิดว่าเนี่ยเราเนี่ยบ่ผิดที่ผมก็คิดว่าเราเป็นผู้วิเศษคือกันนะสำหรับผมนะครับ คือหัวเราไวหัวเราครีเอทีฟหัวเราไวนะครับ เรากดโทรศัพท์เราบ่ยกนิ้วออกจากโทรศัพท์เลยครับ เราลากไปเลยนะครับ ลากนิ้วเราไปเลยปรืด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 โอ้ยอมนะครับยอมอีหลีนะครับยอมรับแบบว่าไวแฮงอ่ะเออทั้งหัวทั้งอันเนี้ยก็สมละที่กับเสี่ยนนท์ระวาจั่งซั้นนะครับ ก็นี่แหละครับ เรื่องแรกที่อยากมาเว้านะครับ หลังๆนี่ผมสิเว้าคลิปยาวเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิบนาทีคือ ผมบ่ค่อยอยากแตกประเด็นแล้วนะครับ คันแตกประเด็นไปบางอันก็ ดึงยาวเกินไปจั่งซี้นะครับ ให้พี่น้องฟังในแบบคล้ายๆแบบคลิปเดียวอาจจะมีหลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับบัดนี้เรื่องต่อมาครับมื้อนี้ครับมื้อนี้วันที่สิบเก้าเนาะ น้องอิงสิไปถ่าย เอ็ม วี ครับของพระเอกวัดเพลงพระเอกวัดนะครับ อ่าเพลงของพระเอกวัดนี้ เอาบ่แฟนสิเป็นไห้ชื่อเพลงนะครับน้องอิงสิได้รับบทบาทใด นะครับ แสดงเป็นบทบาทอะไรนะครับกะถาเบิงถ้าติดตามรับชมรับฟัง เอ็ม วี เต็มกันในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่จะถึง นะครับเพลงของพระเอกวัดนะครับทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดคือกัน นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบหก เนาะพี่น้องอย่าลืม มาร่วมกันสร้างสถิติ นะครับร่วมกันสร้างสถิติใหม่ ให้สุดขึ้นกว่าเดิมอีก นะครับก่อนหน้านี้เอื้อนทางในหน่อยเขาคิดว่าสุดๆแล้ว นะครับหนึ่งมาแรงภายในสองชั่วโมงแรกเอ้ยไม่ใช่ติดมาแรง ภายในสองชั่วโมงแรก แม่นบ่ครับ นี่ของน้องอุ๋งอิ๋งครับ วันที่ยี่สิบหกนี่มันนี่ พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านผมได้รวบรวม นะครับส่วนใหญ่ นะครับรวมพลังกันนะครับ อยากสิสร้างสถิติใหม่ขึ้นมานะครับสร้างสถิติใหม่ขึ้นมา คือ อยากให้มัน เขาเรียกว่าขึ้นมาแรงได้ไวกว่าเดิม นี่นะครับ YouTube เขาจัดหมวด คลิปวิดีโอมาแรง นะครับ ทุกๆสิบห้านาที นะครับ พอโจบอกกับพี่หลาไว้ว่าจังไหนครับ จะให้รางวัลมันบ่ถ้าติดมาแรงถ้าจำบ่ผิดนะครับเพิ่นเว้ากันมือที่ไปใส่เสียงเพลงนี่แหละครับผมก็อยู่ได้แต่ว่าผมจำผมก็อยู่นำแต่ผมจำบ่ได้แล้ว นะครับฮู้แต่ว่าถ้าติดมาแรงคือคือมันได้ยากมากแต่มันเป็นไปได้ เอ่อภายในหนึ่งชั่วโมงนี่แหละถ้าจำบ่ผิดนะครับอ่าไปเลยพี่น้อง ร่วมพลังกันเด้ เออผมเชื่อล่ะครับผมเชื่อใน เขาเอิ่นว่า ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับความเป็นปึกแผ่นของ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง นะครับเห็นบ่ เห็นเป็นที่ประจักษ์บ่ครับที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาเห็นเป็นที่ประจักษ์ได้บ่ชัดเจนว่า ใครคิดดี นะครับทำดีต่อองค์กรสาวน้อยต่อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะ เอฟ ซี สาวน้อยนะครับพร้อมที่สนับสนุนนะครับพร้อมที่จะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับผมบอกแล้วนะครับคือพี่แม่นมณีวันเห็นไหมครับนะครับด้วยตัวของเราเองนะครับเราก็เป็นศิลปินเบอร์ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ศิลปินที่มีคุณภาพมากล้นอยู่แล้วนะครับอ่าเล่าก็คือหนึ่งลมใต้ปีก นะครับ ที่จะซอยอยู่ซอยดันให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ขึ้นไปอยู่บนจุดที่แข็งแรงและสง่างามนะครับ เอฟ ซี นะครับเพิ่นก็เห็นดีเห็นงามเพิ่นก็ว่าเอ๊ะพี่แม่มณีวันนี่นะครับ เขาเอิ้นว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ฮักแพงเบิ่งแยงน้องอุ๋งอิ๋งอีกผู้หนึ่ง แถมมาอยู่ค่ายเดียวกันอีกลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ก็ไม่มีเหตุผลใดที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่บ่สนับสนุนแม่นบ่ครับอ่าปราดถ้าภาษากฎหมายก็เรียกว่าปราศจากข้อสงสัยสำหรับพี่แม่มณีวันนี่เอาจังไดเอาแบบเป๊ะเลยวะ <laughs> ปราศจากข้อสงสัยเด้นะครับ ถ้าถ้าคือกันตามกฎหมายอาญาเนาะนะครับ ถ้ายังมีเหตุอันควรสงสัยว่าเนี่ยเขาก็จะยกผลประโยชน์ให้จำเลยเด้ แต่ว่าพี่แม่นครับ ปราศจากข้อสงสัยนะครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับ มื้อนี้ที่จะฮอดนี่ไวๆนี่เก้าโมงนะครับ อย่าลืมเก้าโมงเด้นะครับเก้าโมงทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องหลักช่องใหญ่นะครับบอสโจเล่าสิได้ลงนะครับคลิปคลิปหนึ่งนะครับ จนผมได้โพสต์ว่าปาดบอสหัวบอสเนี่ยสุดยอดอีหลีสามารถสร้างหนังสั้นได้เลยภายในวันเดียวนะครับ ที่เราไปเยี่ยมฟาร์มนั่นแหละครับ เยี่ยมฟาร์มพี่แม่นน่ะแล้วเราถ่ายนะครับ คือพี่น้องถาเบิงสิแม่นคือผมว่าบ่นะครับเราสามารถเฮ็ดหนังสั้นได้ภายในมือมือเดียว ความคิดของเราที่จะไปเฮ็ดคลิป คลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อก่อนนะครับ แล้วเราไปถ่ายเมื่อวานนะครับแล้วเราจะปล่อยมือนี้คิดเบิ่งเอาพี่น้องถาเบิ่งนะครับ หัวเราอ่ะเออยอมเลยนะครับถาเบิ่งแล้วกันอ่าโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละนะครับเก้าโมงนี่แหละก่อนหมู่เก้าโมงเฮาก็สิมาสรุปนะครับว่าเพลงยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอ้ายนะครับเวอร์ชันพี่แม่นมณีวันนะครับสิได้เท่าใดที่แน่ก็ติดหนึ่งมาแรงอยู่นะครับแล้วก็ยาวกันต่อแต่ว่าอยู่คนละช่องเด้อ่าก็คือคลิปที่บอสโจเราไปถ่ายนะครับเป็นความยาวคือเป็นหนังสั้นได้เลยนะครับทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ติดมาแรงไว้เลยครับพี่น้องครับอ่าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ศิลปินให้น้องอิงนะครับครอบครัวอีหลานะครับพ่อเอกแม่หน่อยนะครับอย่าลืมพี่น้องครับ ผมอยากให้พี่น้องดอกจันไว้สำหรับช่องผมนะครับช่องนี้นะครับผมทำช่องนะครับในฐานะที่เป็น เอฟ ซี นะครับอยากสิเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กนะครับอยากสิให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี ที่มีคุณภาพฮักแพงเบิ่งแยงกันครับ สวัสดีครับ